กรีนไม่เลือกงาน สู้ชีวิตไม่ต้องเป็นนางเอกขอแค่มีงานทำกรีนเป็นเสาหลักให้คุณแม่ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่โดดเด่นมากในปัจจุบันสำหรับกรีนอัษฎาพรหรือกรีน AF ที่เธอนั้นโด่งดังมาจากเวทีประกวดร้องเพลง ก่อนที่จะก้าวสู่การเป็นนักแสดงเต็มตัว ซึ่งเธอนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมาตลอด ไม่ว่าจะบทไหนเธอก็ทำออกมาได้ดีทุกครั้ง จนแฟนๆต่างพากันชื่นชม และด้วยความสวยสมวัยของเธอก็ทำให้เธอนั้นมีแฟนคลับมากมายเลยทีเดียว แต่ใครจะรู้ว่าชีวิตเบื้องหลังของนางเอกสาวคนนี้ไม่ได้ราบรื่นไปหมดทุกอย่าง เพราะหลังจากที่คุณพ่อของเธอจากไป เธอนั้นต้องรับภาระก้อนใหญ่ที่คุณพ่อได้หยิบยืมมาเป็นจำนวนถึง 8 หลัก เธอกลายเป็นเสาหลักของที่บ้านที่คอยดูแลครอบครัวทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอย่างประหยัดมากขึ้น จนเธอปลดภาระหนี้ก้อนโตได้ โดยใช้เวลาถึง 10 ปี ถือว่าสาวคนนี้นั้นใจสู้และอดทนเป็นอย่างมาก และด้วยความที่เธอมีคนในครอบครัวคอยให้กำลังใจอยู่ตลอด รวมถึงแฟนหนุ่มอย่างธันวาสุริยจักร ที่ทั้งคู่คอยให้กำลังใจกันมาตลอด ซึ่งเรื่องภาระก้อนใหญ่ของสาวกรีน หนุ่มธันวาก็รับรู้มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็คอยให้กำลังใจและดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก สาวกรีนเจอคนรักที่เข้าใจ ส่วนความรักของทั้งคู่นั้นก็ยังคงความหวานออกมาให้เราได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ดูเหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียวละค่ะ หลายคนคงเชียร์ให้รักกันนานๆเหมือนกันแน่ๆ แต่กว่าจะผ่านมามีความสุขอย่างทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายเลย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวกรีนมีผลงานออกมาให้เราได้ตามกันเยอะๆนะคะ